สวัสดีครับ มาพบกับแอดมินเพจประวัติศาสตร์เกาหลีกันเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่มีคลิป สิบ อันดับพระราชาที่ครองราชย์นานที่สุดในโชซอนไปแล้วนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาในชื่อคลิป สิบ อันดับพระราชินีที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดในโชซอนเช่นกันนะครับผมโดยจะนับเฉพาะปีที่พระนางอยู่ในตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ไม่นับตอนที่เป็นพระพันปีหรือว่าพระชายานะครับผมเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ เลยดีกว่าครับ ได้แก่พระราชินีวอนกยองสกุลมินนั่นเองนะครับ หรือพระราชินีมินวอนกยองนะครับผมเป็นมเหสีในพระเจ้าแทจงนะครับ กษัตริย์อันดับที่ สาม แห่งราชวงศ์โชซอนนะครับผม โดยพระนางอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลา สิบแปด ปีครับ คือตลอดระยะเวลาที่พระเจ้าแทจงครองราชย์เลยนั่นเองนะครับ ก่อนที่พระสวามีจะสละราชบัลลังก์ให้กับพระโอรสก็คือพระเจ้าเซจงมหาราชนะครับ พระราชินีวอนกยองจึงขึ้นเป็นพระพันปีนะครับ แล้วก็สิ้นพระชนม์ในแผ่นดินของพระโอรสนั่นเองนะครับ ต่อกันที่อันดับ เก้า ครับผม ได้แก่พระมเหสีอินวอนหรือพระราชินีอินวอนสกุลคิมนั่นเองนะครับผม เป็นมเหสีพระองค์ที่ สาม ในพระเจ้าซุกจงนะครับ คือพระเจ้าซุกจงเนี่ยมีมเหสี สาม พระองค์ก็คือมเหสีอินกยอง อินฮยอน และอินวอนนั่นเองนะครับ ซึ่งพระนางอินวอนก็ติดอันดับ เก้า ของเรา โดยการอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลาถึง สิบเก้า ปีนะครับ แต่พระนางไม่มีพระโอรสหรือพระธิดากับพระเจ้าซุกจงเลยนะครับทำให้เมื่อพระโอรสที่เกิดจากนางสนมขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าคยองจง และยองโจในลำดับถัดมาเนี่ย พระนางก็จะอยู่ในฐานะแม่เลี้ยงนะครับ แล้วก็เป็นพระพันปีนะครับ ได้เป็นวังแทบีและแทวังแทบีตามลำดับนะครับ แล้วก็สิ้นพระชนม์ในสมัยแผ่นดินของพระเจ้ายองโจนั่นเองนะครับผม มาต่อกันที่อันดับที่ แปด ครับ ก็ได้แก่พระมเหสีอินซุนนะครับ สกุลชิมนะครับ หรือพระนางชิมอินซุนนะครับ พระมเหสีในพระเจ้ามยองจงนะครับ กษัตริย์องค์ที่ สิบสาม แห่งโชซอนนั่นเองนะครับ เป็นมเหสีหนึ่งเดียวในพระเจ้ามยองจงเช่นกันนะครับ โดยอยู่ในตำแหน่งตลอดระยะเวลาที่พระสวามีครองราชย์เลยนะครับ ทรงที่จริงทรงมีรัชทายาทกับพระสวามีพระองค์หนึ่งนะครับ แต่ว่ารัชทายาทสิ้นพระชนม์ไปก่อนทำให้เมื่อสวามีสวรรคตเนี่ย พระนางจึงต้องสรรหาพระราชวงศ์มาครองราชย์ต่อนะครับผม โดยพระนางก็ได้ช่วยว่าราชการนะครับ เป็นเวลาหนึ่งปีด้วยนะครับ ระยะเวลาที่พระนางอยู่ในตำแหน่งพระมเหสีนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ก็ตามที่พระสวามีครองราชย์เลยนั่นเองนะครับ ต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด ครับ พระมเหสีฮโยอีหรือฮโยอุยนั่นเองนะครับ สกุลคิม มเหสีในพระเจ้าจองโจหรือลีซานั่นเองนะครับผม กษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบสอง แห่งโชซอนนะครับ ทรงเป็นมเหสีหนึ่งเดียวในกษัตริย์จองโจเช่นกันนะครับ อยู่ในตำแหน่ง ยี่สิบสี่ ปีครับ ก่อนที่จะไปสิ้นพระชนม์ในรัชกาลถัดไปนะครับ ในฐานะวังแทบีเป็นพระพันปีเช่นกันนะครับ ต่อกันที่อันดับที่ หก ครับ ได้แก่พระราชินีมูนจองครับผม พระมเหสีนะครับ อันดับที่ สาม ในพระเจ้าจุงจงครับผม ทรงเป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งที่ ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายกว่าจะได้มีอำนาจเช่นกันทำให้มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเกี่ยวกับพระนางนั่นเองนะครับโดยพระนางอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลานานถึง ยี่สิบเก้า ปีครับก่อนที่พระสวามีจะสวรรคต แล้วพระนางก็ขึ้นเป็นพระพันปีนะครับแล้วก็เป็นแทวังแทบีในสมัยพระโอรสของพระนางนะครับแล้วพระนางก็ได้ว่าราชการหลังม่านแทนพระโอรสด้วยนะครับเป็นระยะเวลานานเลยทีเดียวนะครับผมมาต่อกันที่อันดับที่ห้าครับผมนั่นก็ได้แก่พระมเหสีที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับนั่นก็คือพระราชินีเมียงซองนะครับหรือสมเด็จพระจักรพรรดินีเมียงซองนั่นเองสกุลมินนะครับผมเป็นมเหสีในพระเจ้าโคจงนะครับกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบหก แห่งโชซอนแล้วก็ถือเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิเกาหลีด้วยนะครับผมโดยพระราชินีเมียงซองเนี่ยทรงอยู่ในตำแหน่งนานถึง สามสิบ ปีนะครับก่อนที่จะโดนลอบปลงพระชนนะครับอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็ทารุณนะครับแล้วก็เป็นที่สะเทือนขวัญของชาวเกาหลีในสมัยนั้นเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากที่พระนางสิ้นพระชนม์ไปก็สร้างความเสียใจให้พระสวามีเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่พระเจ้าโคจงเปลี่ยนสถานะประเทศเป็นจักรวรรดิเกาหลีแล้วเนี่ยก็ได้สถาปนาพระอัฐของพระนางนะครับให้ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีเมียงซองนะครับแทฮวางฮูนะครับผมไปกันที่อันดับที่สี่ครับได้แก่พระราชินีอีอินหรืออุยอินนั่นเองนะครับสกุลปาร์คมเหสีในพระเจ้าซอนโจกษัตริย์ลำดับที่ สิบสี่ แห่งโชซอนนั่นเองนะครับผมโดยพระราชินีอุยอินเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนานถึง สามสิบเอ็ด ปีนะครับแต่ถึงกระนั้นพระนางก็ไม่ได้มีพระโอรสหรือพระธิดากับพระเจ้าซอนโจเลยนั่นเองนะครับผมมาต่อกันที่อันดับที่สามครับก็ได้แก่พระราชินีชองซองหรือจองซองนั่นเองนะครับมเหสีองค์แรกในพระเจ้ายองโจกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งโชซอนนั่นเองนะครับผมทรงเป็นพระมเหสีที่มีน้ำพระทัยดีพระองค์หนึ่งนะครับทรงรักและดูแลองค์รัชทายาทที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ก็ใส่ใจอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโดยพระนางอยู่ในตำแหน่งนานถึง สามสิบสอง ปีนะครับก่อนที่จะสิ้นพระชนในแผ่นดินของพระสวามีนั่นเองนะครับหลังจากนั้นพระสวามีก็อภิเษกกับมเหสีองค์ใหม่นะครับผมต่อกันที่อันดับที่สองนะครับก็ได้แก่พระราชินีโซฮอนนั่นเองนะครับเป็นพระมเหสีในพระเจ้าเซจงมหาราชนะครับกษัตริย์ลำดับที่สี่แห่งโชซอนนะครับผมและก็อยู่ในตำแหน่งตลอดระยะเวลาที่พระสวามีครองราชย์เลยทีเดียวแล้วก็สิ้นพระชนก่อนหน้าพระสวามีไม่นานนะครับหลังจากนั้นพระสวามีก็ทรงตรอมพระทัยแล้วก็ไม่เป็นอันว่าราชการหลังจากที่มเหสีอันเป็นที่รักจากไปนะครับหลังจากนั้นพระเจ้าเซจงมหาราชก็สวรรคตตามพระนางไปนั่นเองนะครับผมมากันที่อันดับที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือพระราชินีซุนวอนสกุลคิมนั่นเองนะครับผมมเหสีในพระเจ้าซุนโจนะครับกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบสาม แห่งโชซอนนะครับผมโดยพระราชินีซุนวอนทรงอยู่ในตำแหน่งนานถึง สามสิบสี่ ปีนะครับซึ่งนานที่สุดในบรรดาพระราชินีทั้งหมดที่อยู่ในตำแหน่งมาในโชซอนนะครับซึ่งก็เป็นพระราชินีอีกพระองค์หนึ่งที่ต้องขับเคี่ยวอำนาจทางการเมืองอย่างเข้มข้นนะครับกับเราขั้วอำนาจตกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเวลาสวามีสวรรคตพระนางก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปนะครับจนไปถึงอีกสองรัชกาลนะครับพระนางจึงสิ้นพระชนม์นั่นเองนะครับก็เป็นการจบหัวข้อนี้นะครับพระราชินีที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดในโชซอนสิบอันดับนั่นเองก็หวังว่าจะชอบและได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงแอดมินก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังกำลังใจมาโดยตลอดนะครับผมวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ